เยี่ยปาระเบิด
ตายหนึ่ง
สามตัวสามตัว
ดูยัดแค่
เหี้ยระเบิด
ตายหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ตายว่ะตัวนั้นอ่ะ
อุ้ยโทษพี่ อยู่ไหนกะ
โอ้ย อี อยู่รั้วนอกฝั่งนู้น
โอเคเห็นละพี่ออกไปยิงมาให้หน่อย พี่ยิงเลยพี่ยิงเลยผมบีบมันไปละ ตายพี่ตาย
สวย ไอ้เหี้ยหลังเข้าตาย
หมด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  วู้ อีกแล้ว ไอ้เฮียนี่แม่งมี skill พิษด้วยสัตว์ เจ็บชิบหาย
เหี้ยโดนลูกซองเข้าหลังเมื่อกี้เกือบตายฮะ เกิดมาแล้วเบส
เกิดตรงไหนพี่
นี่ไง
อิ่มแล้วกู
เดี๋ยวดันต้องดันไปเอาของจุดเกิด ตายหนึ่ง
สวยพี่
ดักเกิดตรงนี้มา โปรเทคมันวิ่งถึงบ้านแดงปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ถึงหรอกมั้ง ไม่ตาย
เอ๊ะบ้านสองชั้นมาไอ้เหี้ยได้ยินเสียง
เหี้ยค้าง โอ้โหหลุด
ใช่เหรอพี่
หลังบ้านอ่ะมันมีหลุดหลังบ้าน มันมีตัวเข้ามาตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้พี่ตายเปล่าไม่ตายไม่ตายแต่รอเบสเคลียร์ตัวนั้นอ่ะแล้วพี่จะลง
ตายตายพี่ตาย
มาวินนะ
เฮ้ยมาอีกตัวว่ะ
อ้าวเฮียหลงไปละ ดูให้หน่อย
แค่เกือบตาย
พี่หลุดตรงตู้หลังบ้านเลยแม่ง จะตายปะวะ
ไม่น่ารอดพี่
จะรอดก็ได้
ตายหนึ่ง นี่ไงไม่รอด
ตายอ่ะ
ตายหนึ่ง
เออว่ะ หลังบ้านมา เดี๋ยวพี่ดูให้ มันตายหนึ่งละโดน AR ยิง ไอตัวนั้นยังไม่ตาย ตายละตายละ
ตายหนึ่ง
เหลือ AR เหลือ AR หลังบ้าน AR เก็บของพี่อยู่ไอ้เหี้ยเก็บของไป แบสเก็บของอีก มันดูดของ อยู่เบสไปหลังบ้านเบส ลงข้างล่างละ
โอเคเห็นแล้วพี่
อยู่หลังบ้าน อ้าวโดนยิงโดนยิง อ๋อมันยิงศพป่ะเบส ตัวพี่แบบยังบั๊กอยู่อ่ะ ก็ว่าไม่ยิงเหี้ยอะไร กูต้องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหอิ่ม AR ตาย
สวย เฮ้ย อ๋อแม็กซ์อยู่ด้วย
ตาย